กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง น้องนี่นี่กินข้าวกับหยังลูก
สวัสดีจ้า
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 พี่เน่กินข้าวกับหยัง
เอาละ เอา
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่เน่จ้ากินข้าวกับอะไรจ้า เออ
นี่กินข้าวกับฟักทองกับไข่กับ
อืม
กับบรอกโคลี
กับหมูสับ
กับหมูสับ
แปลว่า บดให้ละเอียดกับไข่พร้อมเด้อพี่น้องอืม
อืม
ไข่ฟักทองมอคโครี หมูสับ
แต่บุญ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 
โอเค พี่เน่
เป็นอย่าง
<laughs> ว่ามีคนหยอกกิ้ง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 เฮ้ยแปดโมงแล้วแปดโมงหรือยังวะฟังเพลงชาติก่อนนะ เดี๋ยวพ่อเปิดเพลงชาติให้ฟัง
ธงชาติและเพลงชาติไทย
กินข้าวแล้วนะ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ยืนตรง
ตรง
ยืนตรง นี่นี่มักฟังเพลงชาตินะพี่น้อง เพราะว่า เอ่อ ตอนหน่อยเปิดทีวีไว้นะเพิ่น เพิ่นเห็นเพิ่นพอแปดโมงเช้าตอนหน่อยก็สังเกตมึงอยู่ว่าเอ้า
ใกล้ที่แปดโมงแล้ว
แปดโมงเช้าแล้วเพิ่นคืออยู่นิ่งแท้วะ บัดนี้ก็เลยลองเปิดอยู่ใน YouTube ให้เพิ่นฟังมึงเพิ่นก็อยู่ นั่น ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดทีวีนี่อ่ะดูทีวีนี่ กดอีกตัวหนึ่งเนี่ยรีโมทอีกอันหนึ่ง กล่องยังไม่นั่น เออ
I need your help and I don't have anywhere else to go.
เอออ่ะ กินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในทีวีมี โอ้ย ตอนหน่อยก็คิดว่าเพิ่นนั่งมึงยังนั่งนั่งมึงแบบตั้งใจเลยเด้พี่น้อง ถ้าเพิ่นยืนตรงได้เพิ่นคือยังสิยืน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวถ่าจะโมงแล้ว
อีกนาทีสองนาที
โอ้ยเหลืออีกแปดนาทีพุ่น
แปดนาทีใส่ นี่
โอ้ เต ไปเมืองวันที่วันที่สิบสองเลย อ่ะเตรียมตัวเคารพธงชาติ
เอ่อย้อนไปย้อนมาอยู่ประมาณสองรอบเหมือนแบบคนเมาอะค่ะ
อ่ะ
มันก็อยู่ตรงข้ามแล้วเราก็ไล่
อ่า
ย้อนไปย้อนไปย้อนมา ได้สองรอบพอดีมีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านมาก็เลยโบกรถ
นี่เห็นไหม เห็นไหม
อยู่นิ่งเลย
อยู่นิ่งเลย ให้เพื่อนเมืองก่อน
ธงชาติและเพลงชาติไทย
มันมัก
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
มันมักเพลงสาพี่น้อง
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
เคารพธงชาติ
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เมืองเห็นบ่ หาวันตะหน่อยเว้าเล่นบ่ได้เว้าเล่นครับเพิ่นสิอยู่นิ่งเลย อยู่นิ่งเลย
เคารพธงชาติ
อ่า
จบแล้ว
จบแล้วโอเค โอเค จบแล้ว เออเห็นว่าอยู่นิ่งเลย
ทำไมถึงขับวนไปวนมา
ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ